รู้ไหมคะว่าจริงๆแล้วชีวิตของคนเรานั้นมันก็เหมือนเกมนะคะ และวันนี้นะคะ ถ้าเรารู้ว่าเกมชีวิตของเรามันต้องเล่นยังไง เรารู้กติกานะคะ เราสามารถพาตัวเองนะคะ ก้าวไปสู่ชีวิตในฝันได้แบบง่ายดายนะคะ และ 3 กติกาง่ายๆนี้นะคะนำไปใช้และคุณจะกลายเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตไปในทิศทางที่คุณปรารถนาค่ะหนึ่งเลยนะคะ คุณต้องห้ามอย่าให้ความคิดลบเข้ามาในหัวของคุณค่ะ และคนส่วนใหญ่มักคิดลบค่ะ เพราะว่าจิตของเรานั้นนะคะ วันวันหนึ่งนะคะ คิด 50,000 60,000 เรื่องนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วทำไมถึงคิดแต่เรื่องลบๆนะคะ ยิ่งคิดมันยิ่งพาพวกของมันเข้ามาเยอะแยะมากมายนะคะ ฉะนั้นอย่าให้ความคิดลบเข้ามาในหัวของคุณเด็ดขาดนะคะ อย่าให้มันมาทำให้ชีวิตของคุณนะคะ ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ดีขึ้นได้นะคะ รู้ไว้เลยนะคะว่าความคิดลบเป็นสิ่งที่เราจะต้องตัดมันทิ้งให้เร็วที่สุดค่ะ และกติกาข้อที่2นะคะ ก็คือเราต้องรู้เลยว่าความคิดลบนั่นมันคืออะไรนะคะ บางคนได้ยินแต่ว่าความคิดลบๆนะคะ แต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร มันเป็นแบบไหนนะคะ ความคิดลบง่ายๆเลยนะคะ ก็คือเวลาที่คุณบ่นนะคะ หรือคิดถึงสิ่งที่คุณไม่ต้องการนะคะ อาจจะเป็นการต่อว่าตัวเอง ต่อว่าคนอื่นนะคะ หรือวิจารณ์ตัวเอง และวิจารณ์คนอื่นนะคะ เวลาที่เราใช้เวลาในการคิดลบ วิจารณ์คนอื่น ว่าคนอื่นนะคะ หรือแม้กระทั่งพูดถึงตัวเองในทางที่ไม่ดีนะคะ หรือแม้กระทั่งต่อว่าตัวเองนะคะ เพราะคนส่วนใหญ่แล้วมักโทษตัวเองอยู่เสมอนะคะ และที่สำคัญนะคะ มักคอยบ่นถึงแต่สิ่งที่ตัวเองไม่ต้องการนะคะ เมื่อเรารู้ว่าความคิดลบมันคืออะไรนะคะ เราจงขจัดมันออกไปค่ะ ความคิดลบมันจะยิ่งทำให้คุณหมดพลังนะคะ และ 3 เลยนะคะ วันนี้นะคะ เราจะต้องรู้ตัวเองอยู่เสมอและต้องมีสตินะคะว่าขณะนี้คุณกำลังคิดลบอยู่นะคะ เมื่อคุณคิดลบคุณจะรู้สึกหมดพลัง แล้วเราก็ใช้กฎของการแทนที่ลงไปค่ะ แทนที่มันด้วยความคิดดีๆนะคะ ความคิดที่ทำให้คุณมีพลังนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ ถ้าวันนี้คุณไม่รู้ที่จะแทนที่มันด้วยอะไรนะคะ จงแทนที่ความคิดลบนั้นด้วยความรักค่ะ อาจจะเป็นการที่รักตัวเองนะคะ หรือแม้กระทั่งคุณอาจจะรักคนในครอบครัว รักพ่อรักแม่นะคะ รักพี่รักน้อง รักสามีของคุณ รักลูกของคุณ หรือแม้กระทั่งรักสัตว์เลี้ยงของคุณนะคะ จงคิดถึงความรัก มันจะยิ่งทำให้คุณนะคะ รู้สึกดีขึ้นนะคะ จงแทนที่ความคิดลบด้วยความคิดที่ดีและมีพลังนะคะ โดยเฉพาะการคิดถึงเรื่องของความรักแทน มันจะยิ่งทำให้คุณรู้สึกดีมากมายยิ่งขึ้นนะคะ กติกา 3 ข้อนี้นะคะ ถ้าคุณนำไปใช้ คุณสามารถเล่นเกมชีวิตได้ชนะแน่นอนนะคะ แค่เปลี่ยนแปลงและคอยเล่นเกมกับตัวเองในทุกๆวันนะคะ และคุณก็สามารถพาตัวเองก้าวไปสู่ชีวิตใหม่ที่คุณต้องการค่ะ แล้วมาเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ